สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้พี่เล่นมาสวนอีกแล้วนะคะมื้อนี้ให้คนงานมาตัด ต้นยางพารานะคะมื้อนี้มื้อที่3ยังบ่ทันได้แล้วนะคะก็เลยมื้อนี้ได้เห็ดเผาะมาก็เลยมาเข้าสวนนะคะหลังจากที่แพ็คของแล้วมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินไว้ท่าเพิ่นกินเที่ยงนะคะก่อนสิแกงเห็ดเผาะนะคะก็ออกมาเก็บผักสะก่อนผักอันดับต้นๆของเฮาในสวนเลยก็คือดอกกระเจียวนะคะดอกกระเจียวหวานนั่นเองกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะคะที่พี่ลินส่งขายให้ทุกคนนั่นเองนะคะกะดอกกะมีเล็กๆน้อยๆนะคะเพราะว่าพี่ลินเน้นขายพันธุ์เนาะคือเกิดบ่ทันปรุงบ่ทันเจ้าของสวนนะคะเก็บไปกินเก็บขายเบิดจนเจ้าของสิบ่มีสิกินอยู่แล้วนะสำหรับดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งของเฮานะคะสามารถกินสดได้นะคะเอาไปผัดน้ำมันหอยเอาไปลวกเอาไปนึ่งเอาไปต้มอิหยังได้เบิดพี่น้องนะคะ เก็บดอกกระเจียวได้ 3-4 ดอกแล้วกะบาดนี้ก็ไปหาเก็บเอาส้มนะคะอันนี้เป็นต้นผักติ้วนะคะปลูกไว้ในสวนเฮานะคะสิเอาไปแกงใส่เห็ดเผาะนะคะส่วนตัวพ่อกับแม่เฮาเขาเจ้าบ่ค่อยมักใส่ผักติ้วเท่าไหร่แต่ว่าลิ้นมักใส่นะคะแต่ว่าเฮาก็มีอีกหนึ่งทางเลือกนะคะถัดไปนั่นจะเป็นต้น ใบโม่งนั่นเห็นบ่ใบยอดแบบอ่อนๆงามๆแกงใส่ปลาก็แซ่บแกงใส่ไก่ก็แซ่บแกงใส่เห็ดก็แซ่บแกงใส่หยังก็แซ่บนะคะใบสมม่วงเนาะภาษาโบราณบ้านเฮานะคะ ข้างๆนี่ก็จะเป็นบ่อน้ำนะคะบ่อผักบุ้งแล้วก็เป็นแปลงเอาไว้ถ้าหว่านข้าวนะคะเอาไว้ถ้าเฮ็ดนานะคะแปลงน้อยๆเอาไว้ถ้าเฮ็ดเป็นแบบว่าสวนผสมลงข้าวเจ้าลงอิหยังไปเล็กๆน้อยๆไปนะคะ เพิ่นออกดอกจนมาลอยแก่เบิดแล้วนี่เพิ่นบ่เนี่ยเห็นบ่ เก็บไปพอได้ไปลวกเห็นบ่เพิ่งจะปลูกเห็นบ่เนี่ย จนบานหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ย พุ่นน่ะ ไปเบิ่งอยู่ข้างเถียงพุ่นน่ะเห็นบ่มาเบิดแล้วปวดจนมาบานออกดอกเบิดพุ่นน่ะ กินบ่ได้แล้วล่ะพี่น้องมันแก่นะคะมันลอยออกแล้วอันนี้ได้บ่นี่ นะดอกแรกดอกม้านนะคะปีแรกก็ปลูกทิมๆไว้เนาะบ่ได้ ว่าสิกินสิเอาผลผลิตอิหยังปลูกเอาขยายพันธุ์นะคะขาดไม่ได้ก็ผักอีตูนะคะผักอีตูเรานี่อย่างงามเลยเห็นไหมเนี่ย อันนี้มีเบิดผักแพรวปลูกไว้ถ้ากินหอมนะคะต้นบักพริก บักพริกบักหอมเห็ดเผาะค่ะเห็ดเผาะ เห็ดเผาะหนังนะ เห็ดเผาะหนังนะจ๊ะ ล้วนๆเลยล้างแล้วสะอาดสะอ้านมากนะคะเห็นฉากข้างหลังทุกคนหลายคนอาจจะคิดฮอดบ้านนะอาจจะคิดถึงบรรยากาศสมัยเก่าๆเฮาเนาะ สมัยแบบ ตั้งแต่น้อยๆที่เขาเจ้านั่งแบบดึงข้าวใส่เตาถ่านแบบ ห้องครัวแบบเป็นสังกะสีแอมอย่างแนวนี้นะตามสไตล์แบบเก่าๆพ่อแม่บ้านเฮาจังซี้คิดว่ามันได้แบบคิดเห็นแล้วเฮ็ดเวลาเฮ็ดกับข้าวเวลาเห็นแล้วมันคิดถึงสมัยโบราณสมัยพ่อสมัยแม่เฮานึ่งเตาถ่านนึ่งข้าวเตาถ่านตื่นขึ้นมาตี 4ตี 5นึ่งข้าวจังซี้นึ่งเตาถ่านแบบเรือนมีหม้อมีอิหยังแอ้มนำข้างฝาจังซี้แหม แบบเครื่องครัวน่ะ เครื่องครัวแบบเอากระทะเอาหม้อเอาหยังแขวนนำสังกะสีนำข้างฝานั่นเนี่ย บรรยากาศแบบนี้มันแทบจะบ่เห็นแล้วในทุกมื้อนี้นะคะ สมัยเก่าๆตะกี้โอ้ คือดูแล้วมันอบอุ่นอะนะ
แกงกันเลยออมกันเลยออมเห็ดเผาะนะคะ อุ้ยพี่น้อง อ่อนๆทั้งนั้นเลย ไม่มีดอกแก่เลยนะจ๊ะไป นัวๆไปเลยนะปลาแดกเฮาเครื่องพริกแห้งมันจังแซ่บ ตามพ่อยมันบ่แหลกหลายนะใส่ไป ใบมงลงไปนะอุ๊ยไปเลยให้มันเป็นสมอุลัวอีเลียนะจ๊ะ น้ำพออุจุตั้งไฟไปเลยนะจ๊ะตั้งไฟไปเลย
บรรยากาศบ้านเราโอ้ยพี่น้องใบโมงใบโมง ผักอีตูใส่ได้เลย มาซีพี่น้องเอ้ยเห็ดเผาะเห็ดเผาะนะคะ ปีนี้เห็ดเผาะแถวบ้านข่อยหลายหลายพี่น้องเอ้ยพุ่นนะดำๆนะสังเกต กุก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  จำจับปลาแดก ดอกกระเจียวก็อยู่ในสวนเฮาหลายคนมีคนมาคอมเมนต์อยู่ว่าดอกกระเจียวทานสดได้ไหมได้จ้ากินแทนผักสดได้นะคะแต่ว่าก่อนกินเก็บมา ให้ไปแช่น้ำเนี่ยจักหน่อยนะคะเผื่อเพิ่นมีแมลงมีหยังจังซี่นะคะ กินให้ดูกันสดๆกรอบๆดอกสวน กินได้ กับตำบักหุ่งกับป่นกับแจ่วนะคะได้เบิด เรียบร้อยพี่น้อง สดเทละสี่หาค่ำไปเลย เห็ดเผาะหนัง แซ่บ โจสด สดจากสวนอ่อนๆ กรอบครับพี่น้อง สุดยอดมากนะ ไข่ใหญ่ๆ หาตักไข่ใหญ่ๆมากิน อร่อยอร่อย เม็ดใหญ่ๆสิก็บ่แข็งอ่อนสวย